ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีซ้ายก่อนเกมนะวันนี้ได้กลับมาก่อนเกมสักทีนะหลังจากใช้คำว่าอัปเดตหลายวัน <laughs> อัปเดตแต่ข้อมูลอยู่นะครับไม่มีบอลเตะวันนี้เรากลับมามีบอลดูอีกครั้งนะครับแต่อาจจะดึกไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงกลางสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูก่อนเกมของพรีเมียร์ลีกนะครับไบรตันนะที่ยังมีพื้นหวังเขาเรียกว่าหวังไอ้พื้นที่ยุโรปอาจจะไม่ใช่ยุโรปใหญ่สุดแต่ก็ยังหวังได้ครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจคืออินเตอร์มิลานพวกเขาต้องเจอกับทางฟิออเรนติน่าในถ้วยแรกนะครับซึ่งของทีมนี้เนี่ยมันมีความสำคัญอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าไอ้ความสำคัญจริงๆของทั้งฟิออเรนติน่าแล้วก็อินเตอร์มิลานมันคืออะไรแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตคร่าวๆใช้คำว่าข่าวๆนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิมครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับอีซ้าย Studio หนึ่งการกดติดตามมีค่ามากนะครับเพิ่งเห็นยังใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่เลย <laughs> อะไรจะเลียวขนาดนั้นเราไม่ต้องรอช้าเลยครับเราเริ่มกันที่ก่อนเกมกันก่อนดีกว่านะก่อนเกมสำหรับค่ำคืนนี้ครับเอาคู่ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนครับที่ต้องไปเยือนทางไบรตันซึ่งสถานการณ์ในตารางคะแนนณเวลานี้ต้องยอมรับว่าซิตี้แกสบายบือสะดือเบวไปเป็นที่เรียบร้อยเขาคือแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2022-23 นี้นะครับส่วนไบรตันเองครับใช้คำว่ายังมีลุ้นได้เลยนะเหตุผลที่พูดอย่างนั้นเพราะอะไรไบรตันเองเนี่ย พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแกไม่ต้องรุนแล้วแน่ๆครับแต่เพียงว่าพวกเขาต้องการชนะนัดนี้นัดเดียวหรือเสมอก็ได้ครับเพื่อการันตีพื้นที่ยูโรปาลีกกับทางลิเวอร์พูลนะ ต้องใช้คำว่าหลายๆคนบอกพี่อ้นกับทางลิเวอร์พูลไปว่าแมนยูชนะแล้วเอ้ยมองขาดมองขาดนะซึ่งไบรตันทุกวันนี้เตะ36นัดนะครับมี61คะแนนตามหลังลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับ5อยู่5คะแนนแต่นำทางอันดับ7อย่างแอสตันวิลล่าแค่3คะแนนเท่านั้นซึ่งแอสตันวิลล่าน่ะเขาเหลือเตะแค่นัดเดียวแต่ไบรตันน่ะเหลือเตะ2นัดนะครับนั่นหมายความว่า แอสตันวิลล่าต่อให้ชนะแต่ถ้าไบรตันเองพวกเขาเสมอในนัดนี้ได้นะครับใช้คำว่ายืนพื้นเอาแค่เสมอพอไบรตันจะตีตั๋วไปสู่ยูโรปาลีกโดยทันทีนะครับเพราะลูกได้เสียไบรตันดีกว่าแอสตันวิลล่าค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ไม่ยากนะครับเพราะว่าไบรตันใน2พวกเขามีโอกาสถึง2นัดด้วยกันต้องใช้คำว่านี้แล้วนัดนี้เจอทีมที่ได้แชมป์แล้วอย่างแมนซิตี้สภาพทีมของทั้งสองทีมต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านไบรตันเองน่าจะดีกว่าด้วย ความกระหายพื้นที่ยุโรปแหละต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยเพราะอะไรตัวจริงของทางไบรตันในช่วงท้ายฤดูกาลหลายๆตัวกลับมาฟิตหนึ่งในนั้นคือหน้าเป้าอนาคตไกลของทางไบรตันอย่างเจ้าหนูอีแวนเฟอร์กูสันนะทีมชาติอังกฤษได้หลายๆคนบอกเห็นอีแวนเฟอร์กูสันเล่นทำไมพี่อ้นเรียกเจ้าหนู มันเพิ่ง 18 ย่าง 19 นะครับ แต่ตัวมันเนี่ย แล้วฟอร์มการเล่นแล้วเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทางไบรตันในฤดูกาลนี้ด้วย ส่วนริมเส้นซ้ายขวาอย่างตัวโจริโอเซซ่าเอนซิโซหรือแม้กระทั่งมิโตมะ อเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ มอยเซซิซิโด ปาสกาลกอตทุกตัวต้องใช้คำว่าไบรตันเล่นในบ้านพร้อมจริงๆ ส่วนของทางแมนซิตี้สบายๆครับ ด้วยความที่ว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องเอาตัวหลักพวกเขาลงแล้ว น่าจะนำทัพอย่างริยาดมาเรส อัลวาเรส ฟิลโฟเดน โคพาเมอร์ พวกที่โอกาสได้ลงในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือบอลถ้วยเนี่ย พวกนี้น่าจะได้ลงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นบอลใหญ่ที่มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความสำคัญเป๊ปเองโดยปกติไม่เอาลงอยู่นะ ผู้รักษาประตูอย่างตัวสเตฟานออเตกาเองเนี่ย ต้องดูเลยครับว่าออเตกาเองเนี่ยจะเก็บ clean sheet ได้หรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่แกลงเนี่ยฟอร์มการเล่นแกดีสุดๆนะครับ ซึ่งคู่นี้ถ้าจะให้เลือกจริงๆ ผมมองว่าโอกาสที่จะออกเสมอมีค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าอะไร1ไบรตันเองพวกเขาต้องเล่นบอลอย่างระมัดระวัง เพราะอะไรครับ เพราะว่าการเจอซิตี้เองเป็นบอลระบบโดยธรรมชาติ แล้วเป็นบอลเปิดหน้าที่เล่นสนุกไบรตันเองไม่อยากเสียประตูแน่นอนครับ เพราะพวกเขารู้อยู่แล้วว่าการเปิดหน้าใส่ซิตี้ไม่ใช่เรื่องดีนะ การเปิดหน้าใส่ซิตี้มันมีอยู่แค่2ด่าง คือไม่ได้ก็โดนแค่นั้นเลยครับแต่เงื่อนไขของพวกเขาของทางไบรตันเองมันง่ายกว่านั้นครับ เพราะว่าพวกเขาประคองเกม แค่เล่นให้เสมอ พวกเขาก็ผ่านสู่ศึกยูโรปาลีกได้เลยกลายเป็นว่าคู่นี้โดยส่วนตัวผมมองว่าเอาสมานฉันท์ที่สุดครับ น่าจะออกมาเสมอ หรือถ้าชนะยังเอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านอยากให้ไบรตันชนะนะสัก 1-0 แค่นั้นพอครับ เพราะว่าถ้าเราดูจาก line up ของทางซิตี้หรือแม้กระทั่งนัดที่ซิตี้เอาตัวสำรองลงเล่นกับทางเชลซีเราจะเห็นได้เลยครับว่าตัวสำรองลงของทางซิตี้เองก็ไม่ใช่ต้องการเล่นเพื่อประตูขนาดนั้น หลายๆ คนเล่นเพื่อโชว์ผลงานอีกหลายๆ คนเล่นเพื่อรักษาสภาพร่างกาย ไม่ได้มีการปะทะหนัก ไม่ได้มีการเข้าบอลที่สุ่มเสี่ยงที่จะโดนใบเหลืองใบแดงอะไรขนาดนั้นนะสำหรับซิตี้ผมมองว่าแค่ประคองให้จบไปในฤดูกาลนี้เท่านั้นเองครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะเลยว่ากลายเป็นน่าจะยืนพื้นเสมอแหละ มีเสมอแน่นอน แต่ถ้าชนะเนี่ยผมเลือกให้ไบรตันชนะแล้วพวกเขาจะได้ตีตั๋วสู่ เขาเรียกว่ายูโรปาลีกยินดีต้อนรับอยู่พื้นที่ยุโรปนี่ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลย ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับ เราข้ามไปของอิตาลีเลยครับ ต้องใช้คำว่าศึกเขาเรียกว่าอะไรศึกเปิดตัวนะเหตุผลที่พูดอย่างนั้นเพราะว่า 2 ทีมนี้นี่คือถ้วยแรกของทั้ง 2 ทีม การเจอกันของฟิออเรนติน่ากับอินเตอร์มิลานเองนี่จะบอกว่ามันค่อนข้างสูสีในลีกแต่ ฟิออเองดูเหมือนจะได้เปรียบ แต่ถ้าเราดูรายละเอียดจริงๆ นัดที่ฟิออชนะอินเตอร์มิลานนั่นคือนัดที่อินเตอร์มิลานเองเนี่ยไม่ได้โฟกัสบอลลีกแล้ว พวกเขาไปโฟกัสบอลถ้วยนัดนั้นอินเตอร์มิลานส่งตัวสำรองลงถึง 5 ตัวนะครับ แล้วนัดนี้เจอฟิออเรนติน่าในนัดชิงชนะเลิศของทางโคปา ซึ่งนี่คือถ้วยแรกของทั้งสองทีมแล้ว ที่สำคัญทั้งสองทีมมีโอกาสได้ดับเบิลแชมป์ทั้งคู่นะ เพราะอะไร อินเตอร์มิลานเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนฟิออเรนติน่าพวกเขาเข้าชิงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งมีโอกาสนะ อินเตอร์เองอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเขาชิงกับซิตี้แต่ฟิออเจอเวสต์แฮมใช้คำว่าอิตาลีชนอังกฤษ 2 ทีมเลย โอ้เอาสนุกครับ ซึ่งรายละเอียดของทั้ง 2 ทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านไม่ใช่เจ้าบ้านเนี่ยฟิออเรนติน่าเองด้วยระบบ 4-4-3 ของฟิออเรนติน่ามาเจอ 3-5-2 ของอินเตอร์ฟิออเองค่อนข้างเหนื่อยครับ เพราะว่าการเล่น 4-3-3 ของฟิออแต่เวลาเล่นจริงฟิออแกเล่นอย่างกับ 4-4-2 การขึ้นบอลค่อนข้างช้าออกริมเส้นส่วนใหญ่ ตัดจังหวะตรงกลางไม่ดีฟิออเรนติน่าปัญหาหลักของชุดนี้เลยครับ คือเกมตัดจังหวะบอลในแดนกลางไม่ดีเลย ส่วนมากการทำเกมของฟิออเรนติน่าจะโดดเด่นหรือดูมีประสิทธิภาพคือการตัดบอลหน้ากรอบเขตโทษตัวเองแล้วออกริมเส้น ซึ่งสวนทางกับอินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานในชุดนี้ต้องยอมรับครับว่าแผงมิดฟิลด์5ตัวของพวกเขาสุดยอด ใช้คำว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวได้เลยครับ เพราะว่าในช่วงท้ายฤดูกาลแผงมิดฟิลด์ของพวกเขา เก็บบอลแดนกลางได้ดีเปลี่ยนรับเป็นรุกได้ดี แล้วที่สำคัญอินเตอร์มิลานเสียประตูน้อยในระบบนี้ ตัวหลักๆที่นำทีมอย่างตัวคาฮาโนกูบอสโซวิกเบเรราเดนไฟหรือแม้กระทั่งตัวความหวังของหมู่บ้านอย่าง ตัวเฟเดริโกเดมาโกคู่หน้าคงเป็นเซโก้กับโรโตโรมาติเนสผมคิดว่าอิสกี้เองไม่น่าจะเลือกใช้ลูกากูนะ ผมว่าน่าจะเป็นเอดินเซโก้ครับ เพราะว่าการสตาร์ท 11 ตัวผู้เล่นผลงานของเอดินเซโก้โดดเด่นกว่าลูกากูอย่างเห็นได้ชัด ส่วนผู้รักษาประตูนี้อย่างเหนียวเลยครับ อันเดนโอนาน่าเองนี่ในช่วงหลังดีจริงๆ ส่วนของทางฟิออเรนติน่าเองต้องใช้คำว่าพวกเขาเองด้วยสไตล์การเล่นหรือแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าอะไรความเขี้ยวในฟุตบอลของทางฟิออเรนติน่าฟิออปีนี้เล่นบอลดูสนุก เหตุผลหลักที่มันเล่นดูสนุกเพราะว่าฟิออแกเลือกใช้ 4-3-3 โดยเล่นระบบเหมือน 4-4-2 คือออกริมเส้นแล้วอัดเข้ากลาง ให้พวกนิโคลัสหรือแม้กระทั่งโจนาธานไอโคเน่เองพวกนี้วิ่งตัดหรือเข้าฮอตซะส่วนใหญ่นะ เกมมันจะดูรวดเร็ว เข้าบอลสนุกหรือแม้กระทั่งจังหวะเปิดบอลริมเส้นจังหวะ sprint จะดูสนุกเลยครับฟิออเรนติน่าถือว่ารูปเกมของฟิออเรนติน่าปีนี้ดูเร้าใจแต่ พอคุณเจอทีมระบบ 3-5-2 ปุ๊บคุณจะไปไม่เป็นทันทีเพราะอะไรเพราะริมเส้นซ้ายขวาทั้งตัวแบ็กซ้ายแบ็กขวารวมถึงวิงซ้ายวิงขวาของคุณจะโดนกดโดยธรรมชาติแล้วอินเตอร์ในช่วงหลังเนี่ยการใช้ 3-5-2 ของพวกเขาเนี่ยสร้างผลงานได้ค่อนข้างดีแม้กระทั่งนัดที่เจอกับทาง AC มิลานนี่เห็นได้ชัดเลยครับว่า AC มิลานนี่ไปไม่เป็นเลยนะแล้วพอเสียบอลแดนกลางซึ่งจุดที่มันน่าจะเป็นจุดเขาเรียกว่าพลิกผันเกี่ยวกับเรื่องผลแพ้ชนะได้เลยคือแดนกลางเลยแดนกลางของฟิออเรนติน่าแย่งบอลไม่เก่งเปลี่ยนจังหวะไม่ดีส่วนมากฟิออใช้จังหวะออกข้างแต่อินเตอร์น่ะแดนกลางแย่งบอลเก่งแล้วเปลี่ยนจังหวะได้ดีนี่แหละครับคือจุดที่น่าจะเป็นจุดถ้าคู่นี้โดยส่วนตัวผมยังเลือกอินเตอร์มิลานนะครับถ้าเอาแชมป์บอลถ้วยของอิตาลีนะโดยส่วนตัวผมมองว่าอินเตอร์มิลานด้วยระบบการเล่นที่ลงตัวครับแล้วก็ตัวสภาพร่างกายของนักเตะหรือแม้กระทั่งฟอร์มการเล่นในลีกมันเอื้อให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานซะเหลือเกินคู่นี้ถ้าเลือกผมเลือกอินเตอร์มิลานครับน่าจะได้แชมป์แรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะได้แชมป์เดียวนี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเจอซิตี้เหนื่อยแน่นอนครับส่วนฟิโอยังมีโอกาสยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเจอกับทาง เวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งต้องยอมรับว่าคุณภาพใกล้เคียงกันมากคู่นั้นนะคู่นี้ยังเลือกเป็นทางอินเตอร์มิลานนะครับส่วนของลีกอื่นๆที่เตะเองของสเปนไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ก่อนเกมเราเอาแค่2คู่คราวนี้เรามาอัปเดตข่าวหน่อยล่าสุดเนี่ยข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่จับตาก็คือของทางเวเนซิอุสจูเนียร์นะครับเวเนซิอุสจูเนียร์ล่าสุดเนี่ยใบแดงที่แกโดนนัดเจอบาเลนเซียโดนยกเลิกไปแล้วนะใบแดงที่เจอนัดบาเลนเซียโดนยกเลิกไปพร้อมกับบทลงโทษของกรรมการที่คุมห้อง VAR 6 คนโดนเลิกจ้างเลยใช้คำว่าอย่างนี้ถือว่าเป็นการลงโทษที่หนักแต่ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในสนามเลยต้องใช้คำว่าคือแบบสเปนในช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่มั่วมากๆทั้งระบบการจัดการประธานหรือแม้กระทั่งกรรมการมันแปลกหูแปลกตาไปหมดครับเหตุการณ์ของทางเวเนซิอุสจูเนียร์ถ้าเราเอาตั้งแต่ใบแดงเนี่ยใบแดงของเวเนซิอุสจูเนียร์เองเนี่ยมันเกิดจากการเขาเรียกว่าเหยียดในสนามแล้วมีปัญหากระทบกระทั่งสุดท้ายห้อง VAR เลือกภาพที่ให้ผู้ตัดสินในการตัดสินคือจังหวะเวเนซิอุสจูเนียร์ไปออกไม้ออกมือแต่ก่อนหน้านั้นประมาณ 20 วิที่เวเนซิอุสจูเนียร์โดนทั้งล็อกคอโดนทั้งกระชากโดนทั้งจับเหวี่ยงไม่มีการเอาให้ผู้ตัดสินหลักในสนามดูเลยกลายเป็นว่าหลังจากมีการอุทธรณ์หรือแม้กระทั่งการยื่นเรื่องของทางเรอัลมาดริดสุดท้ายเวเนซิอุสจูเนียร์โดนยกเลิกใบแดงครับไม่มีความผิดใดๆส่วนของทางกรรมการ VAR ไม่ได้โดนพักนะครับ6 คนที่คุมห้อง VAR โดนยกเลิกสัญญาคือเลิกจ้างเลยส่วนเคสกรณีของทางเวเนซิอุสจูเนียร์ที่โดนล้อเลียนหรือแม้กระทั่งโดนเหยียดในสนามต้องยอมรับว่า มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากครับสำหรับใครที่ได้รับชมภาพถ่ายทอดสดเนี่ยจะรู้เลยครับว่าทั้งสนามในบาเลนเซียกึกก้องไปด้วยการล้อเลียนคือเขาจะเรียกเวเนซิอุสว่า monkey monkey ก็คือเหมือนในคล้ายล้อเลียนว่าเป็นลิงเป็นอะไรพวกนี้ซึ่งถ้า ในอังกฤษเอยหรือแม้กระทั่งบุนเดสลีกาเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เนี่ยทางสมาคมฟุตบอลเขาจะออกตัวแรงมากเพื่อจัดการและจัดปัญหาพวกนี้แต่ในสเปนไม่ใช่ในสเปนขนาดประธานของทางลาลิก้าเองยังมาบอกเลยว่ายังไม่มีการแจ้งหรือแม้กระทั่งทางเวนิซิอุสจูเนียร์เองยังไม่ได้มีการแสดงตัวว่าพวกเขาโดนเหยียดจริงทั้งที่คนเห็นทั้งโลกแล้วสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าในสเปนเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะว่าอะไรเรื่องการเขาเรียกว่าเรื่องการเหยียดชาวต่างชาติเหยียดสีผิวเหยียดเผ่าพันธุ์ของสเปนในหลายๆสนามมันเริ่มผุดออกมาคลิปต่างๆมันออกมามันเห็นได้ชัดครับว่า นักเตะที่เล่นในสเปนทุกวันนี้โดนคุกคามแล้วล่าสุด มีเจ้าหน้าที่จับชาย4คนที่ทำการทำหุ่นเวเนซิอุส สีดำๆแล้วใส่เสื้อเรอัลมาดริดสีขาวด้านหลังเป็นเบอร์และชื่อของทางเวเนซิอุสผูกคอแล้วไปแขวนที่สะพานนี่แหละครับผมถึงบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในสเปนมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆการโดนขู่ฆ่าการทำสัญลักษณ์เกี่ยวกับการฆ่าหรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยทำหุ่นใส่เสื้อเวเนซิอุสแล้วผูกคอแขวนบริเวณสะพานเจ็ดแค่ลองจินตนาการบ้านเรานี่กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะถือว่าเดี๋ยวต้องดูครับว่าหลังจากนี้ทางลาลิก้าหรือแม้กระทั่งทางประธานหรือบอร์ดบริหารของทางลาลิก้าสเปนเองจะออกมาจัดการเรื่องนี้ยังไงนะเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่ มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลด้านกีฬาด้านความเท่าเทียมหรือแม้กระทั่งเรื่องต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติหรือสีผิวนี่มันคือสเปนตอนนี้อาการค่อนข้างหนักนะเราสังเกตที่อังกฤษนี่โอ้โหเวลาโดนทีนี่เซต FA แม่งใส่ยับเลยนะใครทำนี่เราเห็นหลายๆครั้งแต่ที่สเปนมันไม่ใช่นะครับแต่อย่างน้อยคือเรื่องใบแดงของทางเวเนซิอุสเองก็ถือว่าไม่โดนนะไม่โดนที่เหลือเดี๋ยวต้องรอดูครับเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นระยะระยะไปนะส่วนการบทลงโทษของทางสเปนเรียบร้อยครับคราวนี้เรามาเอาของไทยกันบ้างเราดีกว่าล่าสุดต้องใช้คำว่าล่าสุดสุดยอดครับของทางถ้าเราจำกันได้เคสของทางซีเกมที่ทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียมีการทะเลาะวิวาทแล้วก็เขาเรียกอะไรออกไม้ออกมือซึ่งล่าสุดเนี่ยของทาง สมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยออกบทลงโทษมาแล้วของทีมสตาฟโค้ชเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับพักปฏิบัติงาน6เดือน แค่นั้นเลยพักปฏิบัติงาน 6 เดือนแค่นั้นเลยนะซึ่งโดยปกติเรารู้อยู่แล้วครับว่าบอลทีมชาติอะใน 6 เดือนมันไม่ได้มีแมตช์การแข่งอะไรเยอะถือว่าคือพักปฏิบัติงาน 6 เดือนคราวนี้เราต้องคิดเอาเองว่ามันแบบมันใช่ไหมอะทำขนาดนั้นแต่แค่โดนพักงาน 6 เดือนโดยส่วนตัวผมยังมองว่ามันไม่ใช่บรรทัดฐานที่ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าสำหรับผมนะผมว่าการพักงานของทางเจ้าหน้าที่ที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาททั้งที่ตัวเองควรเป็นคนคุมหรือแม้กระทั่งเป็นคนห้ามนักกีฬาสุดท้ายทีมสตาฟเองเป็นคนจัดการแล้วโดนพักงานแค่6เดือนหลังจาก6เดือนนั้นแล้วยังไงการปรับเกี่ยวกับทัศนคติจางๆหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับบทลงโทษต่างๆการอบรมหรือนู่นนี่นั่นมันไม่มีเกี่ยวกับพวกนี้ออกมาเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะส่วนนักเตะ2คนส่วนนักเตะ2คนที่โดนเนี่ยมันมีผู้รักษาประตูกับตัวสำรองถูกไหมครับผู้รักษาประตูที่โดนในวันนั้นเนี่ยก็น่ามันมี2คนผู้รักษาประตูชื่ออะไรนะที่โดนเนี่ยไอตัวเสื้อเหลืองเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้ผู้รักษาประตูของทีมชาติเนี่ยโดน6เดือนเหมือนกันครับโดน6เดือนเหมือนกันแต่เหตุผลเนี่ยไม่ค่อยชอบเรื่องเหตุผลแค่นั้นเลยนะเพราะว่าเหตุผลที่ทางสมาคมลงโทษผู้รักษาประตูที่พยายามวิ่งจะเข้าทำร้ายคู่แข่งทั้งวิ่งกระโดดเข้ามาแล้วตัดเข้ามานี่คือภาพแม่งชัดเจนมากแต่เหตุผลที่สมาคมทำโทษแล้วมีเลคคอมเมนต์มามันแบบคือสมาคมให้เหตุผลว่าด้วยความที่ว่า ยังอยู่ในช่วงวัยเยาว์อายุ 22 ปีขาดวุฒิภาวะขาดการตัดสินใจแล้ว โดนยั่วยุจากฝั่งตรงข้ามพร้อมกับมุ่งหวังเกี่ยวกับผลการเล่นที่ชัดเจน คือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหาเหตุผลเพื่อทำให้ดูเหมือนไม่ผิดทั้งที่ภาพมันชัดเจนแต่สุดท้ายทางสมาคมเองนี่ ปรับบทลงโทษแค่6เดือนเท่านั้นครับแต่จะหนักสุดก็คือตัวที่เป็นนักเตะตัวสำรองตัวที่เป็นนักเตะตัวสำรองธีรพัฒน์ใช่ไหมตัวธีรพัฒน์เนี่ยของทางทีมชาติน่ะโดนพักเล่นกับทัวร์นาเมนต์ทีมชาติ6เดือนเหมือนกันแต่มันหนักกว่าของทางสโมสรเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ย ใช้คำว่าลงโทษให้สมาคมดูเลยคือบุรีรัมย์นะครับเลือกลงโทษทางธีรพัฒน์เปืองนาเนี่ย พักการแข่งขันในสนาม5เดือน ตัดโบนัสตัดเงินเดือน 25% 5 เดือนไม่มีโบนัสซ้อมไม่มีโบนัสสำรองไม่มีเบี้ย5 เดือนเต็มนี่แหละครับถือว่าถ้าดูเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่า ดูไปดูมาบุรีรัมย์ดูบทลงโทษของบุรีรัมย์มันชัดเจนมากกว่าแล้วทางหนังสือที่ทางบุรีรัมย์ออกมาเนี่ยยอมรับผิดอย่างเห็นชัดเจนครับว่าพวกเขาไม่สามารถทำให้นักเตะมีสภาวะ เขาเรียกว่าความคิดหรือแม้กระทั่งรูปแบบการตัดสินใจโดย สิ่งหนึ่งที่ต้องชมบุรีรัมย์บุรีรัมย์ไม่อ้างว่าเขาเป็นเด็ก บุรีรัมย์ไม่อ้างว่าเขาขาดวุฒิภาวะบุรีรัมย์เองเลือกที่จะรับผิดชอบว่าเด็กของเขาที่ส่งไปอยู่ในทีมชาติชุดยู22 ปีเองทำผิดจริงแล้วพวกเขาขอรับผิดชอบซึ่งต่างกับสมาคม มันเป็นอะไรที่มันทำให้ สุดท้ายแล้วปัญหานี้มันจะเกิดเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะสุดท้ายเราก็เลือกที่จะหาเหตุผล support ความผิดของสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าหาบทลงโทษเพื่อลงโทษแล้วให้ทางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นอีก <laughs> นี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งที่แบบ <laughs> ขัดใจน่าดูนะแต่ก็ไม่ว่ากันครับมันผ่านมาแล้วอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะโอเคสำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมเช่นเคยถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันช่วงบรรยายสดเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม